สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ FC โอ้ย ฟ้ามืดอีกแล้ว ย่างไวแท้ย่างนำก้นก็บ่ทัน หุ่นดีละบ่ อู้ ผู้บ่าวหุ่น สูงยาวขาวดี บื้อ <laughs> ข้าวดีแล้วครับข่าวดีครับ สูงยาวข่าวดีครับผมไปเลยมา บื้อ บื้อ พุ่น ผู้ใดตดแม่ เออ เฮ็ดได้หยังจังซั่น มา เนาะ ย่างนำก้นเฮ็ดหยังเจ้า ไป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  ผ้าแลปื้อๆอยู่พุ่น ย่างนำก้นพ่อใหญ่พริกเอาจูงแขนจูงอันมือเพิ่นแหน่ เออยกมือขึ้นยกมือขึ้นให้พ่อดึงเร็วๆๆย่าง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 จกจับแขนกันย่างเร็วๆเร็วๆเร็วเร็ว เร็วเออนั่น <laughs> ไป <laughs> ไปเออนั่น <laughs> จูงแขนกันย่างไป เนาะโอ้ย คือสิขี้คร้านย่างแต่มื้อนี้แต่ว่าคันได้ปล่อย พุ่นบุ้ยเบิ่งฟ้ามืดฟ้ามัวเด้อพุ่น ฮอดบ้านทันบ่เฮานี่ ฮอดบ้านทันบ่ ว่ามืดแฮงแท้ แล่นนำก้นพ่อใหญ่พริกเอา เอา เอา แหล่บักอย่างแห้งเนาะ ไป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  ยังเร็วยังเร็วฝนจะตกแล้วนี่ บ่ทันยังบ่ทันเขาฝนจะตกก่อน ห้องหัวได้เปียกเลยนี่ โอ้ ถาแน่ถาแน่ ยังไว้หลาย ฟ้ามืดแห้ง <laughs> แต่ละมือนี่โอ้ยกระนำทุกมือเลย ปืดปืดปืดผุดน่ะแล่น้ำกลนพ่อใหญ่พริกเอ้าจับหัวพร้อม <laughs> แหม แม่เพิ่นนี่กะโอ้ย โอ้ นี่กะเขาอ่อนคือกันวุ้ย ซาซาก็ได้ดอกซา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  เฮ้ย แหล่แห้งแหล่แห้งฝ่าแหล่แห้ง มิ่งกะเลียนยันบ่ฮอดบ้านก่อน ยันฝนตกไล่ ฝนสิไล่ฝนสิไล่ ปืดปืดปืดทาแน่ทาแน่ โอ้ย ออกกำลังกาย คะแนนลูกพี่ โอ้ย ถามว่าได้ถามว่าได้ เอา <laughs> เอา ถามพ่อใหญ่พริก โอ้ โอ้ อย่าตดให้กันดมเลยเถอะเว้ย หอดแล้วหอดทางแวแล้ว โอ้ย โอ้ย เออเงาเงา เออ ไปบาทนี้ แต่แหล่แต่แหล่แต่แหล่เต้นเต้น ท่านพอท่าน ชึบชึบ ชึบชึบโอ้ยคุณอะแลนออกก่อนปะใหญ่พีกเลยบาทนี้เอา ย่างเบิ่งผู้ใดสิได้ก่อนกันบาทนี้ ไปแล้วไปแล้ว ท่าแน่ท่าแน่ ย่างมาทางนี้เลยเฮา เฮ้ย เฮ้ย ได้เล่นแล้ว เล่นดินก่อนครับเล่นดินก่อน <laughs> นอนลงนอนลง ดมหาหยังดมอีหยัง ดมหยังดมหยังครับ ดมกินผู้ใด กินปลาเปิ้ลนะบูปลาเปิ้ลว่าได้ย่างมานี่ดอกว่าต้องดมดอก กินแม่เจ้าของนั่นน่ะ กินนี่แม่เด้นี่แม่หางดีเด้นี่ มืดแห้งแล้ว ฝ่ามืดฝ่ามัวแล้ว จักว่าค้ำหาหยัง อื้อ บ่ หิวบ่หิวบ่ หิวบ่หิวน้ำบ่ เอาคุใส่ น้ำให้บักหำหน่อยมันกินก่อนนี่ อู้อู้ <laughs> เต้นใส่เลยยาวๆเลยเต้นใส่น้ำเอา เอาเร็วๆๆๆเอา กินก่อนกินก่อนบ่ไปให้มันจับมันบ่เอาดอก นั่นรุดแล้วรุดแล้ว อี กินบ่เดี๋ยวนี้อยากบ่ นั่น อีกแล้วเป๋าเอ้ย นั่นนั่นนั่นโอ้ไปแล้ว นี่นี่เห็นบ่บาดนี่ อย่าดื้อเด้อมิ่งอย่าดื้อเด้อ ฝนสิตกฟ้าวกิน ปุ่นยกขาออกก่อน อ่ะยกขายกขา ดึงดึง ดึงขึ้น เอาเจ็บเอาบัดนี้โอ้ยเนาะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย อย่าดื้อหลายเถินกินน้ำก่อนนั่น น้ำกะไหลบ่แห้ง โอ้ย มืดฝนแห้ง มาล้างแขวออกแน่นั่นล้างเขี้ยวออกให้แน่นั่นเขี้ยวติดขี้ตมขี้ดินนั่น ถูถูถูเออนั่นถูถูถูเออ <laughs> เอายกเปิดยกปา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 กกินน้ำกินน้ำ ถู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 แห้งถูแห้งแห้งถูแห้ง เฮ้ย ให้ตะได้กวนวะให้ตะได้กวน ลมมาแล้วลมมาแล้ว ลมมาแล้วลมมาแล้วพุ่น เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เร็ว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  ไปแล้ววันนี้ไปไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านโอ้ยเนาะ ได้เข้าบ้าน เอ้ยพุ่นเอาถูคักๆเบิ้งถูคักๆเบิ้ง เออนั่นจังสั่นละอย่าดื้อ เออนั่น อยู่ซื่อๆอย่าดื้ออย่าดื้อ
ถอยมาถอย
ถอยลูกถอย
ถอยมา
ถอยเออนั่นถอย ถอยถอยถอย ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ๆ เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ ขอจบคลิปไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ